สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะจับข่าวคุยกับยุ้ยปิยฉัตรกรุณานนท์ค่ะ เราพบกันเหมือนเดิมที่นี่นะคะ สถานีโทรทัศน์สุวรรณภูมิ 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่ม วันนี้วันศุกร์ปลายสัปดาห์แล้วนะคะ 6 ตุลาคม 2566 ค่ะ คุณผู้ชมคะจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยเป็นวันสำคัญทางการเมือง เป็นวันประวัติศาสตร์ที่หลายๆ คนอาจจะไม่ลืมนะคะ เรื่องของวัน 6 ตุลานะคะที่ เราได้สูญเสียนะบุคคลนะคะที่อยู่ในแวดวงการเมือง บุคคลที่เรียกร้องสิทธินะคะเรื่องของประชาธิปไตยนะเมื่อปี 2519 นะคะกับการเห็นต่างทางการเมืองแล้วก็ทำให้เกิดความวุ่นวายการสูญเสียเกิดขึ้นนะคะจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยก็มีการจัดงานกันนะคะที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยรำลึกถึงคนเดือนตุลาคนวันที่ 6 ตุลาคมนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยจับข่าวคุยค่ะก็เลยขอพูดเรื่องของสารตั้งต้นแห่งความได้มาซึ่งประชาธิปไตยโดยแท้จริงนะคะนั่นก็คือรัฐธรรมนูญนั่นเองค่ะที่เราเรียกร้องกันมาโดยตลอดนะคะว่าอยากจะให้ รัฐธรรมนูญของประเทศไทยซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุด นะคะได้มาโดยการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงนะคะเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่มีความเป็นธรรมมีความเหมาะสมกับบริบทของผู้คนในสังคมนะซึ่งเรื่องนี้ก็มีการติดตามกันมาโดยตลอดนะคะและจริงๆแล้วก็เป็นพันธสัญญาของหลายๆพรรคการเมืองที่ตั้งใจจะเข้ามานะคะเพื่อที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะและที่สำคัญนะคะรัฐบาลชุดนี้นำโดยพรรคเพื่อไทยค่ะก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการศึกษา การแก้ไขรัฐธรรมนูญ 35 คนนะคะเรียกว่าล่าสุดเลยนะคะที่มีการตั้งคณะกรรมการนี้ขึ้นมาทีนี้ จุดเริ่มต้นของการตั้งคณะกรรมการแก้ไขรัฐธรรมนูญชุดล่าสุดนี้จะมีความหวังมากน้อยแค่ไหนนะคะเดี๋ยววันนี้จะมาพูดคุยกับคุณรัชพงษ์แจ่มจิระชัยกุลเป็นตัวแทนโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนหรือว่า iLaw นะคะสวัสดีค่ะคุณรัชพงษ์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณรัชพงษ์คะได้เห็นคณะกรรมการในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะเห็นรายชื่อ 35 รายชื่อล่าสุดแล้วเป็นยังไงบ้างคะรู้สึกว่ามีความหวังเป็นบุคคลที่มีความรอบด้านอะไรยังไงบ้างคะลองวิเคราะห์ คณะกรรมการชุดนี้หน่อยค่ะ
ครับ เอาตรงๆก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนะฮะคือสิ่งที่ไม่แน่ใจที่สุดก็คือว่าขอบเขตการทำงานของคณะกรรมการชุดนี้จะเป็นอย่างไร
<chuckles>
นะครับคือตัวบุคคลเนี่ยผมยังเฉยๆนะครับแต่ว่าคณะกรรมการ
อืม ค่ะ
ศึกษาการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็กว้างนะฮะคือ
อืม
จะทำอะไรบ้างคณะกรรมการชุดนี้นะครับจะศึกษาเรื่องอะไรนะครับและกรอบเวลา2
ค่ะ
เดือนเนี่ยจะทำอะไรนะครับแล้วผลลัพธ์สุดท้ายคืออะไรอันนี้สิ่งนี้ก็คือยังเป็นสิ่งที่เรียกว่ายังไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่
อื
นะครับ
ม
อย่างผมคิดอย่างนี้นะครับก็คือว่า ในขั้นตอนนี้เนี่ยรัฐบาลจะศึกษาเพื่อทำประชามติถูกไหมครับ
ค่ะ
การทำประชามติเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้ต้องศึกษาอะไรเยอะถ้าพูดกันตรงๆนะครับคือผมคิดว่าการทำประชามติเนี่ยเราก็แค่อยากจะรู้ว่าคำถามที่จะอยู่ในใบ
อืม
คำถามประชามติเนี่ยคืออะไรนะฮะคือบัตรประชามติเนี่ยจะมีตัวอักษรอะไรเขียนอยู่ในนั้นมีประโยคอะไรนะครับซึ่งผมก็คิดว่าอย่างมากมันก็ใช้ประโยคสักหนึ่งประโยคกับสองประโยคนะครับก็เลยคิดว่าเอ้ย
อืม ค่ะ อืม อืม
ถ้าเอาแค่นั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องตั้งคณะกรรมการถึง35คนก็ได้ไหม นะครับ
อืม
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าตั้งคณะกรรมการนี้ขึ้นมาเพื่อศึกษาการทำประชามติ
ค่ะ
การแก้ไขรัฐธรรมนูญตั้งแต่ต้นจนจบเลยเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่อาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ก็คือว่า จะศึกษาอะไรบ้างนะครับแล้วขอบเขตการทำงานผลลัพธ์สุดท้ายจะเป็นอย่างไรอันนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่ยังต้องติดตามครับ
ค่ะ ค่ะคุณรัชพงศ์คะที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆแล้วความเคลื่อนไหวของ คนหลายๆกลุ่มนะคะแม้กระทั่งกลุ่ม iLaw เองเนี่ยก็มีความเคลื่อนไหวมาตลอดว่าจริงๆแล้วการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาก็มีการตั้งคณะกรรมการมาหลายชุดมากๆไม่ต่ำกว่า3ชุดเนาะจนมาถึงชุดนี้เนี่ยนะคะก็พยายามแก้ไขก็ตั้งคณะกรรมการกันมาโดยตลอดเลยทีนี้พอจะมาเริ่มต้นนับหนึ่งทำประชามติถ้าเกิดว่าเป็นตามหลักการของรัฐธรรมนูญเนี่ยทำประชามติกันก่อนเนี่ยมองว่าไม่จำเป็นที่จะต้องมีการตั้งคณะกรรมการด้วยซ้ำเพราะว่ามันสามารถที่จะพูดคุยแล้วก็ออกมาเป็นประโยคเพียงไม่กี่คำก็คือคำถามของประชามติในมุมของคุณรัชพงษ์เนี่ย ตัวอย่างหรือว่าขอบเขตของคำถามประชามติเนี่ยมันควรเป็นในลักษณะไหน ค่ะ
ครับงั้นผมเสนอนะครับคือ สำหรับคำถามประชามตินะครับที่ทางกลุ่มประชาชนร่างรัฐธรรมนูญที่เราเองก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นเนี่ยล่ารายชื่อไปนะครับก็คือมีว่า
ค่ะ
ท่านเห็นด้วยหรือไม่ว่า รัฐสภาต้องจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ทั้งฉบับโดย
อืม
คณะกรรมการคณะโทษทีครับสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะครับ
อ๋อ
ทีนี้
อืม
คำถามนี้เราก็พูดถึงใน2-3ประเด็นนะครับประเด็นแรกคือเราเจาะจงว่ารัฐสภาต้องเป็นผู้ไปแก้ไขรัฐธรรมนูญ60ก่อนนะครับคือคุณต้องไปแก้ไขรัฐธรรมนูญ60ก่อนเพื่อไปจะได้จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ค่ะ อืม
นะครับอันนี้เป็นประเด็นแรกที่เราเขียนในคำถามประเด็นที่ 2ก็คือเราบอกว่า
ค่ะ อืม
รัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยก็ต้องไม่มีข้อยกเว้นก็คือจะเขียนก็เขียนไปให้หมดนะครับไม่มาบอกว่าเฮ้ยห้ามนู่นห้ามนี่อันนี้ทำไม่ได้มีเงื่อนไขไม่ได้นะครับและสุดท้ายเลยก็บอกว่าคนที่จะร่างใหม่เนี่ยต้องมาจากการเลือกตั้งของประชาชนทั้งหมดนะครับไม่มีการแบ่งตั้งไม่มีการมีโควต้าไว้ให้สำหรับบางคนบางกลุ่มนะครับ
อืม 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 อืมค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่คำถามของเราเสนอไป
เราพยายามผลักดันมาโดยตลอด
นะครับทำไมเราถึงเสนอคำถามแบบนี้นะฮะก็เพราะว่า
อืม อืม
เราอยากให้ประชาชนเนี่ยเป็นคนที่มีอำนาจสูงสุดในการ จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ นะครับคือคำถามมันต้อง
ค่ะ
ล็อกให้เปิดกว้างที่สุดมันเหมือนกับมันมีทั้งล็อกมีเกิดเปิดกว้างเราบอกว่าล็อกให้มันเปิดกว้างที่สุด
อืม อืมอืมอืม
คือมาจากประชาชนแล้วคนที่มาจากประชาชนเนี่ยก็มีอำนาจในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อย่างเต็มที่
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเสนอครับ
พูดภาษาชาวบ้านก็คือว่าคำถามประชามติต้องเข้าใจง่ายๆกระชับเลยถามไปเลยว่ามีความคิดเห็นอย่างไรคือจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับหรือไม่และผู้ที่จะมาร่างรัฐธรรมนูญจะต้องมาจากการเลือกตั้งก็คือสสรมาจากการเลือกตั้งหรือไม่อย่างนี้ใช่ไหมคะ อา
ครับ
ง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ
ครับก็
ทีนี้ค่ะ
ถ้าจำกันได้ครับประชามติปี59ที่นำมาสู่รัฐธรรมนูญ60เนี่ย
อืม
คำถามไม่เข้าใจ นะครับ
อืม
คำถามพ่วงเนี่ยที่บอกว่าเพื่อให้การปฏิรูปประเทศเป็นไปอย่างต่อเนื่อง บลาบลาบลาสุดท้ายเนี่ยให้สวมีอำนาจเลือกนายก5ปีแต่ในคำถาม5บรรทัดนี้ไม่มีคำว่าสวสักคำ นะครับ
เออ
คำถามมันไม่เข้าใจทีนี้เราก็เลยบอกว่าคำถามใช่คำถามต้องตรงไปตรงมานะครับและต้อง
กำกวม ค่ะค่ะ
เป็นก้าวแรกที่แข็งแรงนะครับที่ทำให้การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยมาจากประชาชนนะครับ
อืม เออก็มีบทเรียนนะเนาะคือตอนนั้นนี่เราก็ยังงงๆกันอยู่ว่าเอ๊ะมันหมายความว่าไงเอาเห็นด้วยไปกันก่อนดีไหมประเทศมันจะได้เดินหน้าแต่เราก็ไม่เข้าใจอันนั้นก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วเราก็อยากจะไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นในรัฐธรรมนูญชุดนี้อะนะคะ ทีนี้ในการแสดงเจตนารมณ์ของพรรคเพื่อไทยเนาะอย่างที่คุณภูมิธรรมเวชยชัยอะค่ะก็เป็นประธานนะของการตั้งคณะกรรมการชุดนี้ด้วยเนี่ยนะคะก็พูดถึงรายละเอียดว่ามันอาจจะมีเงื่อนไขในเรื่องของการว่าไม่แตะต้องหมวด1หมวด2ไม่แตะต้องพระราชอำนาจมีกระบวนการเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นตรงนี้เป็นสิ่งที่กังวลไหมคะว่าเงื่อนไขมันก็ยังเยอะอีกมันจะยิ่งทำให้วุ่นวายลองดูเนื้อหาแล้วเบื้องต้นคุณรัชพงษ์มองยังไงอืม
ครับผมว่าประเด็นเรื่องหมวด1หมวด2เป็นประเด็นที่ต้องพูดให้ชัดเจน
อืม
นะครับ รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน2560เนี่ยมาตรา255เขียนไว้ว่านะครับการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ไปเปลี่ยนรูปแบบของรัฐหรือรูปแบบการปกครองจะทำไม่ได้ นะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยผมมันก็เข้าใจว่าคนที่กังวลเรื่องหมวด1หมวด2เนี่ยกลัวว่าจะมันมีการ เขียนไปมีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่แก้ไขเรื่องรูปแบบของรัฐหรือว่ารูปแบบการปกครองนะครับ
ค่ะ
ผมก็จะตอบว่า ไม่จริงนะครับเพราะมาตรา 255 เขียนไว้อยู่แล้วว่าทำไม่ได้นะครับ
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้จึงไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลนะครับ
อืม
แต่ที่ต้องเขียนไว้ว่า ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ทั้งฉบับเนี่ยเพราะสิ่งที่น่ากังวลกว่าคือเมื่อผ่านประชามติไปแล้วนะครับเราจะต้องไปสู่ชั้นการพิจารณาของสภา
อืม
รัฐสภาซึ่งประกอบไปด้วยสว
อืม
นะครับและถ้าสวเขาบอกว่าคุณห้ามไปแตะเรื่องอำนาจหน้าที่ขององค์กรอิสระคุณห้ามไปแตะเรื่องของอำนาจหน้าที่ของสว
อืม
ห้ามไปแตะยุทธศาสตร์ชาตินะครับทีนี้เราจะร่างรัฐธรรมนูญใหม่ไปทำไมนะครับก็เป็นการเสียเวลาไปเปล่าๆนะครับดังนั้นเนี่ย
อืม อืม
การเขียนคำถามประชามติที่ล็อกไว้เลยว่าแก้ไขได้ทั้งฉบับนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องรูปแบบของรัฐรูปแบบการปกครองแต่สิ่งที่เรากังวลจริงๆมันคือเรื่องของสิ่งที่มันเป็นปัจจัยเป็นโครงสร้างหลักของ
อืม
ที่ทำให้ประชาธิปไตยไทยเดินไม่ได้นะครับอย่างอำนาจหน้าที่ขององค์กรอิสระพวกนี้มากกว่า
อืม
นะครับดังนั้นความชัดเจนในเรื่องนี้ต้องทำให้ชัดว่า
ค่ะ อืม
เฮ้ยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องนี้นะครับแต่ถ้ารัฐบาลกังวลเรื่องนี้แล้วผมว่ามันไม่เป็นผลดีในการที่จะมา
อืม
พูดว่า ในคำถามว่าการแก้ ยกเว้นเรื่องหมวด1หมวด2ไปเลยเพราะว่าปัญหามันก็คือว่ามันจะทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่โดยไม่จำเป็น
อา อืม
นะครับ คือมันก็ไม่ได้มีเท่าที่ผมทราบเนี่ยก็ข้อเสนอเรื่องนี้ก็ยังเบาบางมากนะครับ
อืม
แต่ว่า
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าอย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่โดยไม่จำเป็นนะครับอย่าให้ทำ
อืม
มันก็ไม่เป็นผลดีกับใครทั้งนั้นนะครับ
ค่ะค่ะหัวใจสำคัญของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่คุณรัชพงศ์อยากได้จริงๆใจความหรือว่าภาพรวมของมันหน้าตามันจะเป็นยังไงคะ
โอเคสำหรับผมเองนะครับผมคิดว่า
อืม
สิ่งที่ใหญ่มีประมาณ2ประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือเราสร้างการแข่งขันทางการเมืองที่เท่าเทียมกันนะครับคือ
อืม อืม
คุณชนะการเลือกตั้งคุณก็ได้เป็นรัฐบาลคุณแพ้คุณก็ไม่เป็นรัฐบาลคุณรอ10 ปีใหม่
อืม
นะครับให้ประชาธิปไตยมันเดินไปได้นะครับสร้างการที่เรียกว่าคาดเดาได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับไม่ใช่ว่า
ค่ะ
คุณชนะแต่คุณไม่เป็นรัฐบาลคุณชนะแต่คุณโดนตัดสิทธิ์คุณอย่างนู้นคุณไม่เห็นด้วยกับผู้มีอำนาจคุณโดนองค์กรอิสระเข้ามาจัดคุณโดนองค์กรอิสระเข้ามาจัดการ
อืมมันมีเงื่อนไข เยอะเหลือเกินอา ค่ะ
นะครับสร้างการแข่งขันที่ผมไม่ได้บอกว่าต้องใครต้องได้เปรียบใครผมบอกว่าขอแค่การแข่งขันนี้เท่าเทียมกันแล้วคุณไปแข่งกันในทางการเมืองไปแข่งกันที่นโยบายนะครับไปแข่งกันที่
อืม อืมอันนี้ประเด็นที่หนึ่ง
การชนะใจประชาชน
อืม
นะครับ
อืม
ข้อที่2ผมก็คาดหวังว่า สิทธิเสรีภาพของประชาชนหลายอย่างเนี่ยจะได้รับการรับรองมากขึ้นนะครับเราก็เรียกว่า เดินมาไกลสังคมเราเดินมาไกลแล้วนะครับเรื่องสิทธิหลายๆอย่างเนี่ย
อืม
น่าสนใจมากนะครับอย่างโมเดลหลายๆอย่างในต่างประเทศเช่นสิทธิในทางนี้อากาศนะครับมันสะอาดที่จะหายใจเนี่ยมันก็ควรจะถูกระบุไปได้แล้วในรัฐธรรมนูญนะครับไม่งั้นเราก็อาจจะต้องสำลัก
อืม
PM 2.5 กันทุกวัน
อืมอืมอืม
นะครับ ทีนี้นี่ก็เป็น2ประเด็นหลักๆนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญกว่านั้นคือผมคิดยังไงไม่สำคัญ
อืม
ผมคิดยังไงไม่สำคัญ พรรคการเมืองไหนคิดยังไงไม่สำคัญพรรคเพื่อไทยคิดยังไงไม่สำคัญก้าวไกลคิดยังไงไม่สำคัญเลยนะครับเพราะผมไม่ได้สนใจว่าพรรคการเมืองจะอยากแก้ให้มีเนื้อหาแบบไหนผมสนใจแค่ว่า
อืม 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 อืม
ตัวแทนที่จะมาร่างเนี่ยเขามาจากประชาชนหรือเปล่านะครับ
อืมค่ะ
ถ้าตัวแทนที่มาร่างมาจากประชาชนถึงเวลาเขาก็จะไปหาเสียงเองว่าเขาจะ เห็นรัฐธรรมนูญใหม่เป็นแบบไหนนะครับถ้ามันตรงใจผมผมก็จะไปโหวตนะครับถ้ามันตรงใจ
อืม อืม
ประชาชนคนไหนเขาก็จะไปโหวตให้คนนั้น
เขาก็จะไม่โหวต
นะครับดังนั้นเนี่ยพรรคการเมืองไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าย้อนกลับไปเรื่องว่าการตั้งคณะกรรมการศึกษา
อืม อา
รัฐธรรมนูญเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็อาจจะในแง่นึงมันอาจจะเป็นอำนาจเนี่ยเราต้องตั้งคำถามว่าเป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการหรือเปล่าถ้าจะไปศึกษาว่าเนื้อหารัฐธรรมนูญใหม่ควรจะเป็นอย่างไร
อืม
นะครับเพราะถ้าสสรจากการเลือกตั้งจริง
ค่ะค่ะ
ก็ไม่มีความหมายอะไร
อือหือทีนี้สิ่งที่คุณรัชพงศ์พูดมาทั้งหมดเนาะก็ต้องปฏิเสธไม่ได้ว่าแนวทางเนี่ยนะคะหรือว่าความต้องการไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับนะเรื่องของสสรคนร่างต้องมาจากการเลือกตั้งแล้ว
นะครับ
100% ด้วยนะอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะมันก็ไปสอดคล้องนะคะกับวิถีของพรรคก้าวไกลที่เขาก็อยากจะพยายามจะผลักดันเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็มีคอมมิตเมนต์กับทางพรรคเพื่อไทยแล้วด้วยแต่ก็ถูกถีบออกมาเนี่ยนะคะทีนี้พอไม่มีพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นตัวแทนพรรคเข้าไปในคณะกรรมการชุดนี้แล้วเนี่ยคุณรัชพงศ์ผิดหวังไหมหรือว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันก็ไม่จำเป็นเพราะว่าคือคนละอุดมการณ์กันมองยังไงคะที่คณะกรรมการชุดนี้ไม่มีตัวแทนพรรคก้าวไกล
ครับก็ต้องพูดก่อนว่าที่จริงแล้วเนี่ยหลายๆพรรคการเมืองก็เคยพูดไว้นะครับว่าสสรให้อยากมาจากการเลือกตั้งนะครับ
อืม
ก้าวไกลก็พูดนะครับพรรคเพื่อไทยก็พูดนะครับแม้กระทั่งตอนนี้ถ้าเข้าไปเว็บไซต์พรรคเพื่อไทยผมเองก็ยังคิดว่ามีนโยบายนี้อยู่ในนั้น
ค่ะ
นะครับดังนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องที่ผมว่าค่อนข้างจะ
อืม
เรียกว่าเห็นตรงกัน จากพรรคการเมืองส่วนใหญ่มากๆนะครับของประเทศนี้
อืม ค่ะ
นะครับแต่ทีนี้การตัดสินใจของพรรคก้าวไกลที่ไม่เข้าไปในคณะกรรมการเนี่ยผมก็ไม่สามารถจะไปคอมเมนต์ได้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันถึงเหตุผล
อืม
นะครับว่าทำไมไม่เข้าหรือว่าเหตุผลทำไมถึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ตอบให้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะก็เหมือนกับว่าเราก็ไม่รู้เหตุผลแต่ว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยนะคุณภาริศวัชรศิลป์โฆษกพรรคเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์นะว่าก้าวไกลเนี่ยยังไม่ตอบรับเข้าร่วมคณะกรรมการศึกษาประชามติรัฐธรรมนูญนะคะคือเขาอยากจะให้รัฐบาลเนี่ยตอบให้ชัดก่อน2ข้อคือกรอบใหญ่นะคะยืนยันว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยต้องเป็น ทั้งฉบับแล้วก็สสรมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดหรือไม่อันนี้มันก็เป็นเงื่อนไขของก้าวไกลแต่พอเห็นแล้วไม่น่าจะใช่แล้วก็ไม่น่าจะชัดเจนว่าจะได้คำตอบจากพรรคเพื่อไทยก็เลยไม่เข้าร่วม ดูเหมือนว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่นับหนึ่งโดยคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยมันก็จะไม่ได้เป็นไปอย่างหวังแล้วหรือเปล่าคุณรัชพงศ์ยังมีแสงสว่างอยู่ไหมคะเนี่ยอืม
ผมก็ไม่สามารถ คาดเดาได้เหมือนกันนะ <laughs> พูดตรงๆก็คือไม่รู้เหมือนกันว่าผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าก็ผมก็คิดว่าค่อนข้างชัดเจนว่าไม่ชัดเจนก็คือยังไม่รู้ว่าคณะกรรมการนี้จะมีหน้าที่ขอบเขตหน้าที่อะไรบ้างนะครับ
อืม อืม
ทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยการตั้งคำถามต้องคิดเยอะๆนะครับ
อืม
คิดเยอะๆในหมายความว่าในฐานะที่รัฐบาลต้องคิดเยอะๆคณะกรรมการนี้ต้องคิดเยอะๆนะครับเพราะว่า
อืม
สมมติฐานอย่าตั้งสมมติฐานว่าไม่ว่าจะตั้งคำถามอะไรมานะครับแล้วประชาชนจะโหวตรับทั้งหมด
ค่ะ
นะครับ
อืม
มันยังมีความเป็นไปได้อยู่ว่าประชาชนจะไม่เอานะครับการแพ้ประชามติสำหรับรัฐบาลที่เสนอทำประชามตินี่ถือเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับเรียกว่าเป็นการ
อืม อืม
ตบหน้าทางการเมืองกันอย่างรุนแรงนะครับ
อืมอืมอืม
ถ้าเกิดคุณเสนอมาแล้วใส่เงื่อนไขนู่นนี่นั่นมาแล้วประชาชนบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้ไม่เอา
ไม่เอา
กาโหวตโนขึ้นมาเนี่ย
เออการโหวตอืม
พรรคเพื่อไทยเองที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยจะเจอกับแรงกดดันมหาศาลนะครับเพราะพรรคการเมืองที่แพ้ประชามติเหมือนคุณแพ้ทางการเมืองอย่างราบคาบนะครับถ้าจำกันได้ใน
อืม
Brexit เนี่ย นายกรัฐมนตรีอังกฤษในตอนนั้นเนี่ย สนับสนุนให้อยู่ใน EU ต่อแต่พอแพ้ปั๊บเนี่ยเขาก็ต้องลาออกเลยนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยอย่าคิดว่าประชาชนจะโหวตรับทุกอย่างที่ตั้งมานะครับก็เอาประชาชนเป็นหนึ่งในสมการนี้ด้วยนะครับและคิดถึงผลประชามติที่จะออกมาด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ฟังแล้วก็แบบท้าทายพรรคเพื่อไทยมากๆเลยนะเออเพราะว่าคำถามประชามติเนี่ย
ก็ไม่ได้ท้าทายอะไรนะครับ
เออ
ก็อยากให้คิดถึงประชาชนเยอะๆนะ
อื
ครับ
มค่ะเพราะว่าคือการตั้งคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยก็คาดการณ์ว่าเขาก็คงจะมาระดมสมองกันว่าเฮ้ยจะถามประชามติเราจะใช้ประโยคคำถามอะไรดีเพราะว่ามันเป็นประโยคแบบที่มันตัดสิน ความคือถ้าเกิดว่าเป็นชีวิตก็เหมือนกับว่าความเป็นความตายเหมือนกันนะเออ อนาคตทางการเมืองของไทยเนี่ยนะคะมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่คุณรัชพงษ์เองก็ให้ความสำคัญเนาะ อ้อทีนี้อย่างที่ผ่านมาค่ะการผลักดันการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนก่อนหน้านี้ที่iLaw พยายามทำมาตลอดเนี่ยคือเสนอว่าเลือกตั้งสสรต้อง 100% อะไรต่างๆเนี่ยนะคะ มีข้อมูลอะไรอีกที่เราอยากจะเสนอถ้าเกิดว่าเขารับฟัง รัฐธรรมนูญฉบับนี้หรือว่าเริ่มต้นจากการทำประชามติเนี่ยเงื่อนไขที่เราฝากเอาไว้ควรจะเป็นยังไงคะ อืม
ครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็อยากให้เริ่มกระบวนการให้เร็วนะครับ
อืม
ถ้าอยากทำประชามติก็ทำประชามติให้เร็ว
อืม
นะครับผมคิดว่าคำถามหนึ่งประโยคคงไม่ได้ใช้เวลานานนักในการคิด
อืม
นะครับอย่างที่สองก็คือว่าถ้าไม่ทำประชามตินะครับคิดว่าไปยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในสภาเลยนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ทำไปเลยนะครับก็ทำได้เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องทำประชามติเสียเงิน
อืม เสียเงินหลายพันล้าน
2,000 ล้านก็ได้
อืม
นะครับก็ไม่จำเป็นก็ได้นะครับถ้าอยากจะแก้ไข รัฐธรรมนูญไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นมันมีช่องทางมากมายมีทางเลือกมากมายนะครับว่า
อืม
มีทางออกมากมายในเรื่องนี้นะครับทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่า
ค่ะ
รัฐบาลจะเลือกแบบไหนนะครับซึ่งเลือกแบบไหนมันก็ถูก ต้องได้ทั้งนั้นตราบใดที่เริ่มได้เร็วและเริ่มได้ถูกต้องครับ
อืมค่ะคิดว่าจะถึง4ปีที่เขาทำงานครบวาระไหมคะรัฐบาลชุดนี้มันจะคลอดออกมาไหม เออ
ก็พูดยากนะฮะ อย่างมากผมคิดว่า2 ปีก็เต็มที่แล้วนะครับจริงๆ
น่าจะเสร็จเนาะ
ถ้าเกิดว่าเริ่มได้เร็วนะครับ
อาค่ะก็ขอให้รัฐบาลมีความจริงใจ ในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชนอย่างแท้จริงสรุปพูดอย่างนี้ได้ไหมคะคุณรัชพงศ์ อืม
ครับก็คาดหวังนะครับว่าผมก็คิดว่าเรื่องประเด็นรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยพรรคการเมืองไม่ว่าจะอยู่ฝั่งไหนก็จะเห็นตรงกันในระดับหนึ่งว่าเป็นปัญหามากนะครับ
อืม อืม
4 ปีที่ผ่านมาของสภาหลังรัฐประหารครั้ง
ค่ะ
ปี 57 เนี่ยที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยก็มีการเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาโดยตลอดจากทุกพรรคการเมืองผมเน้นย้ำว่าทุกพรรคการเมืองใหญ่นะครับพลังประชารัฐประชาธิปัตย์
ค่ะ อา เขาก็พูด
ภูมิใจไทยก็เสนอนะฮะ
ค่ะ
แก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าทุกพรรคเห็นตรงกันว่ารัฐธรรมนูญ
อืม
60 มีปัญหานะครับ
อืมค่ะ
ดังนั้นเรามาเรียกว่ารีเซ็ตกันใหม่นะครับเอาเงาของรัฐประหารปี
อืม
57 ออกไปแล้วเรามากลับไปหาประชาชนดูว่าเขาอยากได้แบบไหนนะครับสร้างกฎกติกาที่เรายอมรับกันร่วมกันนะครับว่า
อืม ค่ะ
ประชาธิปไตยเลือกตั้งก็ชนะเลือกตั้งแพ้ก็ไปสู้กันใหม่อีก4 ปี
เออตรงไปตรงมา
นะครับไม่ต้องมาใช้กลไกอย่างอื่นมาจัดการนะครับสิ่งนี้เป็น
เออ ต้องชัดเจน
หลักการพื้นฐานนะครับที่ผมว่าอยากให้มีครับ
อืม ค่ะ ที่ผ่านมาเรามักจะเรียกรัฐธรรมนูญปี 60 ว่าปราบโกงเนอะแต่ว่าทำไปทำมามันดูบิดเบี้ยวยังไงก็ไม่รู้เนาะคุณรัชพงศ์ <laughs> นะคะ
ก็ปราบได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับถ้าปราบฝ่ายตรงข้ามก็ปราบได้อยู่
เออค่ะค่ะอะ ก็เป็นมุมหนึ่งนะคะของตัวแทนโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนนะคะในการที่จะมาวิเคราะห์มองภาพการตั้งคณะกรรมการนับหนึ่งที่จุดนี้ก่อนเลยนะคะวันนี้ขอบพระคุณข้อมูลจากคุณรัชพงศ์มากๆเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลกับเรานะคะก็หวังว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่หลายๆคนให้การยอมรับและเป็นประชาธิปไตยที่เต็มใบเสียทีเนาะนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะนี่นะคะคุณรัชพงษ์แจ่มจิระชัยกุลค่ะ เป็นตัวแทนโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนนะคะ เอาเป็นว่า เป็น รัฐธรรมนูญที่เราเฝ้ารอนะคะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะแล้วก็หลายๆพรรคการเมืองที่เคยบอกกับพี่น้องประชาชนไว้ว่าจะมีการแก้ไขเพราะว่ามันเป็นปัญหาจริงๆเขาจะจริงใจในการที่จะแก้ไหมแล้วก็แก้อะไรบ้างอันนี้เราต้องตามกันอย่างใกล้ชิดนะคะเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาสรุปช่วงสุดท้ายค่ะ